เอาละยังไงไม่ใช่คนอื่นคนไกล Liverpool กระสันในการจะล่าตัวสตาร์ดังจากทางด้านของคู่อริร่วมเมืองพรีเมียร์ลีกนะ สื่อกระทิงอีกเสียงมาดริดสนใจจะคว้าสตาร์ Liverpool เสริมแกร่งในครั้งนี้ให้จงได้ เอาละยังไงรายแรกนะแข้ง Liverpool ยืนยันอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เอาแล้วเทรนต์อาร์โนถูกใจลาจากชุดขาวเป็นอย่างยิ่ง
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของ Liverpool เตรียมที่จะเปิดฉากในการไล่ล่าในการคว้าตัวดาวดังจากทางทีมคู่อริเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ซึ่งแฮร์รี่แพชนะฮะนักข่าวจากทางด้านของ Daily Star สื่อดังของประเทศอังกฤษออกมารายงานข่าวแต่ว่า Liverpool ให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญาของทางด้านแอนโทนีกอร์ดอนตัวรุกเจ้าตัวความเร็วสูงจากทางนิวคาสเซิลมาร่วมทีมในครั้งนี้อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าบอร์ดบริหารของทัพหงส์แดง Liverpool จะให้ความสนใจในแข้ง Liverpool ดีรายนี้ก็จริงแต่ว่านิวคาสเซิลก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะพิจารณาข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาแม้แต่น้อยเนื่องจากว่าพวกเขาอาจจะเลือกที่จะผ่อนถ่ายบรูโน่ กิมาไรส์หรือว่าอเล็กซานเดอร์ อีซักออกจากทางทีมมากกว่านับตั้งแต่ช่วงย้ายจากทางด้านของเอเวอร์ตันมาร่วมทัพสาริกาดงเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาด้วยเสนอราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสามสิบสี่ ล้านบาท กาลาดอนสถาปนาตนเองให้กลายเป็นหนึ่งในริมเส้นที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนเกาะอังกฤษหลังทำไปแล้วมากถึง สิบ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสี่ นัดในเกมลีกในครั้งนี้ เอาละยังไงมาเตโอ โมเรโตนักข่าวฟุตบอลคนดังชาวสเปนออกมารายงานข่าวว่า Real Madrid สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวา Liverpool ไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้โดยโมเรโตได้กล่าวว่ามีการรายงานจากทางด้านของเพื่อนร่วมงานของผมอัลเฟรโด มาจินยาจากทางด้านของฟรีเฟโบรสื่อของสเปนบอกว่า Real Madrid นั้นต้องการจะต่อสัญญาดานี่ การาบาคาวและก็ผู้เล่นที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรผมขอยืนยันอีกเสียงได้เลยนะว่า Real Madrid นั้นพอใจกับทางด้านของการาบาคาวเป็นอย่างมากและต้องการขยายสัญญาออกไปในครั้งนี้อย่างไรก็ตามชื่อของทางด้านเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ยังคงอยู่บนโต๊ะเจรจาพิจารณาเพราะถ้าเขาไม่ต่อสัญญากับ Liverpool เขาจะเป็นโอกาสทางด้านของการตลาดที่ยอดเยี่ยมดังนั้นพวกเขาจะรอดูว่าผลจะเป็นเช่นไรต่อไปปัจจุบันดาวเตะวัยช่างปรนี้เหลือสัญญากับด้านของ Liverpool ถึงเพียงแค่ปี สองพันยี่สิบห้า และก็ยังไม่ได้รับการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่อย่างใดซึ่งทำให้มาดริดเนี่ยจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยพร้อมจะคว้าตัวเขาเข้ามาสารงานต่อจากด้านของคาราบาคาวที่อายุมากแล้วสำหรับด้านของอเล็กซานเดอร์ อาร์โนเป็นเด็กลูกหม้อของ Liverpool โดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ สามร้อยเก้า เกมซัดไปมากถึง สิบเก้า ประตู และก็พาหงส์แดง Liverpool นั้นประสบความสำเร็จมากมายในครั้งนี้ อะไรยังไง Liverpool กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังจากทั้งที่เจเกนครอปนะฮะอำลาพร้อมสตาฟโค้ชแบบยกระดับ มีเว้นแม้กระทั่งนักเตะที่ยืนยันจะอำลาแล้วหนึ่งรายในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยอาเดรียงผู้รักษาประตูมือสามของ Liverpool เปิดใจเตรียมที่จะอำลาทีมซัมเมอร์นี้หลังจากที่กำลังจะหมดสัญญาหนึ่งปีที่เพิ่งจะจบปากกาไปเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วโดยมือกาวชาวตัวเก่าชาวสเปนิชถือว่าเป็นขวัญใจชาวเดอะคอปตั้งแต่ย้ายมาจากด้านของเวสต์แฮมเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็สวมบทบาททดแทนอาริซงเบเกอร์ช่วงที่บาดเจ็บได้อย่างดีไร้ที่จิอีกทั้งยังสวมบทฮีโร่เซฟจุดโทษพาหงแดงดวลเป้าดับ chelsea คว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพปีเดียวกันอีกด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามจอมเซฟในวัย สามสิบ ปีรายนี้กลับค่อยๆถูกลดบทบาทลงไปและไม่ได้เฝ้าเสาเส้นทางเกมการันตีนับตั้งแต่ตั้งแต่เกมชิงโลกคอมมูนิตี้ชิลด์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีทางด้านของเควินเคเรเฮอร์โกเด็กปั้นชาวไอริชเทียบแทนฐานะมือสองในครั้งนี้ล่าสุดนั้นอาเดรียนได้กล่าวผ่านทางด้านของโมบิสตาร์ สื่อดิจิตอลนะฮะในสเปนบอกว่าผมอยากจะย้ายกลับลาลิก้าสเปนหลังจากอยู่มานานกว่า สิบเอ็ด ปีในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมันคือจุดสิ้นสุดของวัฏจักรในครั้งนี้ ผมยังคงพร้อมจะลงแข่งขันผมเองรู้สึกดีเป็นอย่างมากเลยนะแม้จะปาเข้าไป สามสิบเจ็ด ปีแล้วก็ตามทีคุณก็รู้นะว่าพวกผู้รักษาประตูถ้ารักษาเนื้อรักษาตัวดีๆไม่มีปัญหาการบาดเจ็บร้ายแรงในช่วงปลายอาชีพก็สามารถเอาตัวรอดได้แบบสบายๆการฝึกซ้อมแต่ละวันนั้นช่วยเพิ่มความเข้มข้นจริงจังสำหรับการแข่งขันผมยังไม่นั่งลงพูดคุยกับทาง Liverpool เลยผมไม่ปฏิเสธนะว่าตอนนั้นได้มีการเจรจากันมาบ้างแล้วแต่มันคือความจริงเรากำลังจับตารอสิ่งที่เกิดขึ้นในลาลิก้าอีกครั้งอดีตนายด่านเรอัลเบติสได้กล่าวทิ้งท้าย ยังคงเป็นเป้าหมายหลักในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาเมื่อทางด้านของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวหลักของ Liverpool ที่ยังไม่มีความแน่นอนกับสัญญาฉบับใหม่เพราะอายุสัญญาเหลือแค่ถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทำให้ Real Madrid ยิ่งจับตามองและให้ความสนใจเป็นพิเศษถึงแม้ในฤดูกาลนี้จะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนก็ตามทีโดยล่าสุดมีการรายงานจากด้านของฟาบิชิโอ โรมาโนราชาตลาดซื้อขายนักเตะบอกว่า Real Madrid ยังคงแสดงความสนใจและก็ยังไม่ได้ล้มแผนในการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ซึ่งหากว่าถึงเวลานั้นแล้วแบ็คขวานะฮะทีมชาติอังกฤษยังคงไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของ Liverpool ในครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนทางด้านของหงแดงเองก็มัวแต่จัดการแต่งตั้งไมเคิลเอ็ดเวิร์ดตำแหน่ง ซี อี โอ ฟุตบอลของแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปและก็ริชาร์ดฮิลตำแหน่งผู้อำนวยการการกีฬาเรื่องการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของอเล็กซานเดอร์ อาโนนะฮะจึงจะค่อยเริ่มจัดการหลังจากนี้ไปเนื่องด้วยสาเหตุที่ว่านั้นยังไม่รู้นะว่าใครจะเป็นทางด้านของผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามาคุมทีมทำให้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเทรนนั้นต้องล่าช้าออกไปอีกเพราะต้องรอดูแผนการนำทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่ซะก่อนเพื่อจะได้รู้ถึงทิศทางรวมถึงโอกาสที่จะได้รับมอบหมายและก็หลังจากนี้ไปจะได้ข้อสรุปว่าเทรนจะได้อยู่กับ Liverpool ต่อไปในครั้งนี้หรือไม่ โดยการนี้อาร์เน่ สล็อตว่าที่ผู้จัดการทีม Liverpool คนใหม่แจ้งความประสงค์ไปยังฝ่ายบริหารของสโมสรว่าต้องการจะได้ซิฟคอฟ ฮัฟโฮฟผู้ช่วยของเขาที่เฟเยนูร์ดตามมาร่วมฟอร์มทีมสตาฟยังแอนฟิลด์ด้วยโดยการรายงานในครั้งนี้จากด้านของ อี เอส พี เอ็น บอกว่าเจเกนครอปซึ่งจะก้าวลงจากเก้าอี้ที่แอนฟิลด์หลังจบเกมพบกับทางด้านของวูฟแฮมตันในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมบวกกับมีงานเลี้ยงส่งพอหอมปากหอมคอช่วงปลายเดือนจากนั้นฝ่ายบริหารก็คอยแถลงการตั้งตั้งกุนซือคนใหม่ซึ่งจะคงไม่หลุดไปจากขงเบ้งในวัย สี่สิบห้า ปีสัญชาติดัชคนนี้อย่างแน่นอนซึ่งงานนี้สล็อตจะทำงานอีกนัดในการส่งท้ายแก่ต้นสังกัดเช่นกันที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านของทางด้านเอ็กเซลเตอร์สุดสัปดาห์นี้แบบมีซีซั่นทิ้งทวนด้วยตำแหน่งดัชคัพในครั้งนี้ โดยผลจากนั้นนะฮะจะเป็นการปลุกปั้นกลุ่มผู้ฝึกสอนชุดใหม่โดยขุนขวัญคู่ใจอย่างทางด้านของฮัสโฮฟต้องตามมาด้วยนะฮะเนื่องจากร่วมมือกันตลอดเวลาร่วมงานนับตั้งแต่ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง โดยโค้ชในวัย สิบเก้า ปีรายนี้เด่นในเรื่องของการทำงานกับนักเตะอายุน้อยเคยคุมเฟเยนูร์ดชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีรวมทั้งประสบการณ์ระดับนานาชาติที่เรดบูล การาน่าหรือว่าอันชอัลบาราบีแห่งสตาร์ลีกกาตาร์ดังนั้นการสื่อสารภาษาอังกฤษบอกได้เลยว่างานนี้หายห่วงนะจ๊ะ แจ็คโรบินสันผู้ช่วยผู้โค้ชผู้รักษาประตูของ Liverpool เตรียมจะแยกทางกับทางทีมหลังจบฤดูกาลนี้ตามการเปิดเผยของ This is Anfield เว็บไซต์ที่รายงานข่าวเกี่ยวกับหงส์แดง Liverpool โดยทางด้านของโรบินสันตัดสินใจทิ้งงานนะฮะกับทางด้านของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ เข้ามาทำงานกับ Liverpool เมื่อช่วงเดือนกันยายนปี สองพันสิบแปด โดยก่อนหน้านั้นเขาเคยอยู่กับทางด้านของ Manchester United และก็ทางด้านของบรีดในครั้งนี้มาแล้วด้วย โดยเขากับทางด้านของจอห์นอัสตันเบิร์กผู้รักษาประตู Liverpool และก็คาราดิโอทัฟฟาเรลก็ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดในการพัฒนาฝีไม้ลายมือของเหล่านายทวาร Liverpool ไม่ว่าจะเป็นอาริซงเบเกอร์ เควิน เคเรเฮอร์ทั้งนี้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามาทำงานกับ Liverpool นั้นโรบินสันก็ได้สัมผัสกับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันที แล้วจากนั้นเขาก็ช่วยให้กับทีมเราได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าคัพฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ เอฟ เอ คัพรวมถึงแชมป์คาราบาวคัพสองสมัย หากข่าวนี้เป็นความจริงมันก็จะทำให้โรบินสันเป็นสตาฟโค้ชคนที่เจ็ดนะฮะตัดสินใจอำลา Liverpool ในครั้งนี้ตามรอยทางด้านของเจเกนครอฟผู้จัดการทีมชาวเยอรมันที่เลือกลงจากตำแหน่งตอนจบซีซั่นนี้ และในกลุ่มนะฮะผมที่ทีมโค้ชด้านผู้รักษาประตูนั้นมันก็เหลือเพียงแค่ทัฟฟาเรลที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงกับอนาคตของตนเองในครั้งนี้นั่นเองนะ